สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาตอบเป็นความรู้เผื่อท่านใดที่เปิดมาเจอนะครับ เต็ดมาจากไหน <coughs> ก็อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เต็ดมาจากไหน เต็ดมาฟังดีนะครับ เต็ดมาจากสี่คูณสี่นะครับ ที่ว่าเป็นขับสี่อ่ะนะครับ นั่นน่ะ เต็ดตัวนั้นน่ะมาจากนั้นนะครับ ไม่ต้องถามว่ามาจากไหนนะ มาจากสี่คูณสี่ เครื่องที่ขับสี่ล้อจะมีเต็ดหมดเลยนะครับ จะมีเต็ดหมดเลย การทำงานถามว่าทนไหมทนนะครับ ทน อันนี้เป็นดอกจอกของมัน โอ้ยเจ็บ มันดอกจอก อึ๊บ ดอกจอกมันจะมีอยู่สี่ฝั่ง แป๊บหนึ่ง มันสามารถแลบแรงบิดได้ประมาณ เต็มที่ก็ห้าร้อยแรงม้านี่ก็พอละ สุดละระเบิดนะครับ ห้าร้อยแรงม้านี่ก็รับไม่ไหวแล้ว อยู่ที่แรงบิดด้วยแรงม้ารวมแรงบิดถ้าเยอะด้วยก็เอาไม่อยู่แบบไอ้คันเนี้ย รับแรบแรงบิดประมาณเจ็ดแปดร้อยแรงม้านะครับ ก็เอาไม่อยู่ต้องงั้นก็ต้องเชื่อม ก็ประมาณนี้นะครับ มันจะยึดกันสี่จุด หนึ่ง สอง สาม สี่ฝั่งนี้ อันนี้เป็นดอกจอกเพลาขับ อันเนี้ยจะเป็นเพลาที่ออกมาฝั่งนี้ นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ อันเนี้ยเป็นเพลาที่ออกมา ดอกจอกเพลาเราเรียก มันจะมีอยู่สองฝั่ง เนี่ย มันจะมีสองฝั่ง เข้าใจไหม เนี่ยเนี่ย เอาให้ดู มันจะมีอยู่สองฝั่ง เอาให้ชัด อึ๊บ โอ้ย ล้มอีกนะครับ มันจะมีอยู่สองฝั่งนี่ อันนี้ประกอบประกับกันไว้ละ อึ๊บ แล้วมันก็จะมีเพลาออกมา เพลา เพลาขับนั่นแหละ นี่สองฝั่งนะครับ เพลาขับออกมาสองฝั่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับแรงบิดเลยนะครับ ดอกจอก ถามว่าทนทนครับ ทนนี่แหละเนี่ย มันจะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ดอกจอกเพลา แต่นี่เสื้อตัวนี้ก็ ส่วนไอ้พวกแผ่นคลัตช์พวกนี้มันก็จะเป็น อ่า ตัวหนืด ความหนืดนะครับ เจ็ด ความหนืด เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าว่าเราไปอัดซิมเข้าไปนะครับ อัดซิมให้เพื่อให้เต็ดหนืด ไอ้แผ่นคลัตช์ก็จะไหม้นะครับ ไหม้แต่นี้ก็ร้อนเกิดการเสียหายได้นะครับ ก็ประมาณนี้เต็ดที่มาของคำว่าเต็ด จะได้ไม่สับสนกัน จะได้ไม่โดนหลอก นะครับ มันมาจากสี่คูณสี่นะครับ จะได้ไม่สับสนแล้วก็จะไม่ได้โดนหลอก ที่ท่านใดว่าขับสี่เนี่ยจะมีเต็ดหมดเลย จะไปอิซูซุโตโยต้านะครับ เต็ดสลิป อันนี้เต็ดคัดจะทน เต็ดอีซูนี่จะทนที่สุดนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ข้างในมันจะเป็นแผ่นคัด มันไม่มีอะไรไฟฟ้ามาผสม แล้วก็มีเต็ดสลิป อันนี้เต็ดนี่ที่ทนทนที่สุดคือเต็ดเต็ดคัด หรือว่าประมาณนี้นะครับ ถอดออกมาจากพวกขับสี่ทั้งนั้นนะครับ มูเซเว่นเต็ดมูทูเปอร์นะครับ อีซูทูเปอร์ อีซูวีคอร์ส สามพัน สี่คูณสี่นะครับ จะเต็ดเต็ดตอนนี้เขาจะเอาถอดออกมาเนี่ย เอามาใส่ขับสองกันนะครับ ผมก็มีรับใส่นะ รับเปลี่ยนรับใส่นะครับ ถูกๆไม่แพงอะครับชำแหละให้ดูแล้ว ไม่มีอะไรซับซ้อน ใส่ก็ดีครับ ที่เขาใส่กันก็รับแรงบิดได้สูง รับแรงบิดได้สูงมาก มหาศาล แต่เกินแรงม้าแรงบิดการกระทำอยู่ที่คนขับอีกนะ ถ้าคุณบอกว่าโทษทนเต็ดทน เอาไปกระแทกเนี่ยครับ มันก็จะเป็นแบบเนี้ย กระแทกแรงๆอ่ะ <laughs> รถยังไม่ลอยแล้วแม่งกระแทกละ เรียบร้อยหมดอ่ะ ไม่ลงเกียร์ก็ลงเครื่อง ไม่ลงเครื่องก็ลงเพลาครับ เพลาขาดก็มาแล้ว <laughs> นะครับ แรงการกระทำการขับขี่มากกว่า แล้วก็บูทเยอะ ยางติดถนนติดแท็ก ออกตัวแบบเนี้ย มันก็มีผลเสียนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เรื่องติดนะครับ เดี๋ยวถามอะไรมา เดี๋ยวผมพยายามจะตอบนะครับ อันนี้ว่างวันนี้ ก็ประมาณนี้ ส่วนเฟืองดอกจอกนะครับ เห็นไหม อันนี้เฟืองข้างเนี่ยที่ผมเอานิ้วโป้ชี้เนี่ย เฟืองดอกจอกเพลาข้างซ้ายขวา เห็นไหม ดอกจอกมันจะมีแค่ยึด แค่สองฝั่งเองนะครับ เวลาเรากระแทกกระทันมันอะมันรับแรงบิดไม่ไหว มันเลยแตกนะครับ เมื่อกี้เต็ดนะ เต็ดมันจะมีสี่ตัว สี่จุดเลย มันจะรับแรงบิดได้สูงนะครับ ดูครับรถซิ่งนะครับ ไม่เหลือ รถซิ่งนะครับ บุดหนักๆนะครับ รถเดิมๆก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าว่าอยู่ที่คนขับ แรงบิดสูงก็จะพวกเชือกสามพัน สองพันห้า อะไรพวกนี้นะครับ นะครับ อันนี้จุดรับแรงบิดเลย มีแค่หนึ่งจุดสองจุด นี่คือดอกจอก ดอกจอกก็ดูง่ายๆมันจะมีแค่แบบนี้ แต่เต็ดมันจะมี ไม่ได้ไม่โดนหลอก <laughs> นะครับ ข้างในการกระทำมันคนละอย่าง ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจใส่เต็ดใส่เฟืองไล่เฟืองก็มาหาผมได้ ซ่อมเฟืองนะครับ อีซูซุ ซ่อมเฟืองใส่เต็ดนะครับ ก็ถอดมาจาก สี่คูณสี่ แหละ แต่อันนี้ก็มาจากโรงงานขับสอง ขับสองจะไม่มีเต็ดนะครับ จะไม่มีเต็ด เผื่อท่านใดศึกษาอยู่นะครับ ว่ามันมาจากไหนเนี่ย มาจาก สี่คูณสี่ นำเข้าจากญี่ปุ่นก็มีนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ ประมาณนี้ ก็สนใจไล่เฟือง อีซู หนึ่งจุดเก้า สามพัน สองพันห้า นะครับ All New นะครับ ประมาณนี้ซ่อมเฟือง เปลี่ยนลูกปืน ซ่อมเฟืองตั้งระยะ ค่าเคลียร์และค่าแบ็คแล็ก หรือถอนถอดซ่อมประกอบได้ใหม่หมด ก็โทรมานะครับ หนึ่งจุดเก้า ต้นไม่มาท้ายไม่เดิน สามพัน สองพันห้า รอบเหลือวิ่งทางไกลกินน้ำมันอะไรพวกเนี้ย หนึ่งจุดเก้า ออโต้เกียร์ตก สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบสอง โทรเข้ามาใครมีปัญหาก็โทรเข้ามานะครับ มีปัญหาเรื่อง เอ่อ บรรทุกหนัก สายบรรทุกนะครับ รถทำแรงม้ามาเยอะๆ รอบเครื่องเหลืออะไรประมาณนี้ รถเดิมๆ เครื่อง สามพัน ปี สองศูนย์ห้า สองศูนย์หก สองศูนย์เจ็ด โอ้ ประมาณนี้โทรมาดีกว่า ก็ประมาณนี้ครับ เต็ดมาจาก สี่คูณสี่ <laughs> สวัสดีครับ สนใจ ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า ห้า ห้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ